ไม่เลยครับ ไม่ต้องเรียงก็ได้นะ โอเค โอ้โห
มาแล้วนะคะ ตอนนี้บอกว่าทุกคนยืนใกล้เราได้นะเราถอดหมวกออกแล้วเราไม่มีรัศมีวงกลมอยู่บนหัวแล้ว
ขึ้นได้ไหมครบไหม
ต้องน่าจะสองสองแถวใช่ไหมคะ
อ่ะขยับขยับขยับขึ้นมานิดนึงข้างหน้า
สองแถววิ่งไปไหนบ้างอ่ะโอ้ไม่ใช่โอ้มุกเก่ามากเลย <laughs> แต่ก็ห้าบาทสิบบาทเนาะสลึงสองสลึงก็ขอเล่นหน่อย มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่แบบ dead air อะไรอย่างงี้ อันนี้ยังไงดีคะ
อ่า ข้างหลังมองเห็นไหม
ขอเป็นสองสองแถวหรือสามแถวได้ไหมเออให้มันดูแบบว่า ขอเป็นระเบียบนิดนึงอ่าซ้อนๆกันนิดนึงนะคะ
ซ้อนกันนิดนึง โอเค
โอเคเนี่ยแล้วผลอยู่ในมือเราต้องแบบห่อตัวเต็มที่เลย <laughs> ผลอยู่ในมือตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตย้ายมูฟไปฝั่งนู้นแล้วกันนะคะ
อ่าได้ เรา
อ่ะมูฟไปอีกแล้วนะคะขออนุญาตด้วยนะคะ
มูไปทางนี้แล้ว จริงๆคือมูมารับผมไปใช่ไหม
ใช่ใช่แวะมารับสุภาพบุรุษเนี่ยค่ะจะให้สุภาพสตรีเดินมาหาเองไม่ได้เราเป็นสุภาพบุรุษเราเลยต้องเดินไปรับสาวกลับมาฝั่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ผลการประกวดอยู่ในมือของเราสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มเออเดี๋ยวเขาจะต้องเอาอันนี้ขึ้นมาด้านนี้ใช่ไหมเราต้องหลบไปด้านไหน
หลบหลบนิดนึงหลบนิดนึง
อ่ะเราจะเริ่มประกาศจากรางวัลชมเชยก่อนนะคะ ซึ่งรางวัลชมเชยเราก็มีผู้ที่จะให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะซึ่งเป็น ต้องบอกว่าเป็นมาสคอต
เป็นพาสปอร์ตใช่ครับ
ของงาน KOKORO นะคะคอสเพย์เลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไอจั
น้องไอจังนะครับผมอ่า
ง
มาแล้ว
นี่ค่ะไอจังมารอเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี
เดี๋ยวรอรางวัลและผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะ
่
ได้แก่ เดี๋ยวขอซาวก่อนเพราะมันจะได้ตื่นเต้น ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยของการประกวด Crossplay Contest
อันนี้อันนี้วายอ๋อไม่ใช่วายใช่ไหม
ตื่นเต้นแทนอ่ะ
ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นแทนอ่ะ
ผมเกือบได้ร้องเองแล้วครับ
<laughs> พร้อมไหมคะ อดใจรอสักครู่คือเราอยากให้ให้การลุ้นมันแบบมีมี sound เพื่อแบบว่าจะได้แบบ ให้ผู้เข้าประกวดได้ลุ้นได้ตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเออดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ตื่นเต้นตื่นเต้น ด้วยเออ
แค่นี้ก็
แค่นี้ก็จีจะราดแล้ว
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วพี่จะเอาเสียงเบสของดนตรีมาให้หัวใจหนูหลุดออกมาอีกเหรอคะเออไม่ได้เราอยาก พร้อมนะคะอ่ะสำหรับรางวัลชมเชยของการประกวด Cosplay Contest ได้แก่ แสดงความยินดีกับคุณ เบลล่าจากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ตัวแม่ตัวมัมของเรานั่นเองนะคะ
ใส่ได้ไหมเนี่ย
เบลทริกนะคะ มีย่อด้วยโอ้โหและไอจังเราก็ตัวเล็กเหลือเกินนะคะอ่ะขออนุญาตถ่ายรูปกับไอจังด้วยนะคะถ่ายรูปคู่กันค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะมีป้ายด้วยไหม mock up mock up
ไปด้วยมีไปด้วย
อ่ะโอเคชมเชยชมเชยอันนี้ชมเชยนะคะชมเชยอ่ะถ่ายรูปหน่อยนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามชอบรางวัลเขามากเลยเขาให้เป็นแบบว่า
น่ารักมาก
ของคอแบบนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณไอจังด้วยนะคะให้เกียรติในการมอบรางวัลค่ะ รางวัลต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับสองนะคะ
รองรองชนะเลิศอันดับ
รองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ซึ่งผู้ที่จะให้เกียรติในการมอบรางวัลนะคะก็คือคุณแป้งอีเมลนั่นเองค่ะ
เชิญเลยครับคุณ
เรียนเชิญคุณอีเมลเลยนะคะอีเมลคอสเพลเยอร์ค่ะ
มาแล้ว โอ้ผู้เข้าประกวดบอกว่าหนูขอ
อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณคุณแป้งตรงกลางเลยค่ะเชิญคุณแป้งตรงกลางรอ
หนูขอเอารางวัลนี้ได้ไหมคะเพราะว่าจะได้รับกับพี่แป้ง
มอบรางวัล อ่ะและ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของการประกวด Cosplay Contest ได้แก่ แสดงความยินดีกับ
คุณทาโร่ครับจาก ตัวละครยาสวัตนิโกะจากเลิฟไลท์เอ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
อแสดงความยินดีด้วยนะครับน่ารักมากเลยนะฮะ
ใช่น่ารักมากๆเลยนะคะก็จะได้รับนะคะเป็นเงินรางวัลมูลค่า
สดใสสดใสมาก
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ครับผม
ผมครับหนึ่งสองสาม
คือน้องๆผู้เข้าประกวดข้างหลังนี้ไม่ได้อิจฉาที่ได้ที่ได้รางวัลนะฮะอิจฉาที่อยู่กับแป้ง
อิจฉา อิจฉาที่ได้ยืนข้างพี่แป้งนะคะ
ใช่
แล้วบอกว่าอยากได้ที่สามด้วย น่ารักมาก นะคะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบัคุณคุณแป้งด้วยนะคะ
คร บ
และรางวัลต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองนั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่จะให้เกียรติในการมอบรางวัลนะคะก็คือคุณออนนี่นั่นเองค่ะ ชอบความแบบต้อง keep ไว้ก่อน keep character ไว้ก่อน
ไม่รู้นะว่า
โอเคค่ะและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของการประกวด
คลิปตาคลิปตา
Cosplay Contest ได้แก่ แสดงความยินดีกับ
คุณเอริตัวละครซุนหงอคงจากเรื่อง New Gods เนซ่าลีบอนนะครับผมโอ้
New Girls แสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดมากเลยแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็จะได้รับเป็นเงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาทนะคะ
อืมคือเขาแต่งหน้าเก่งมากเลยนะผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าหน้ากากในสำเพ็งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แต่จริงๆ คือเด่นมากจริงๆ เพราะว่าเด่นตั้งแต่ตอนที่เราเปิดเวทีนะแล้วเราก็เห็นเขายืนอยู่แล้วยังบอกเลยว่าเขาจะต้องประกวดด้วยแน่ๆเลยนะคะ
เด่นเด่น ใช่ใช่ครับ
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณนะคะออนันี้ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยคร บ
และสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณคมกุญชรณอยุธยานะคะ คุณกุ๊กกิ๊กค่ะ เจ้าของเพจนะคะของเจ้าของเว็บไซต์นะคะ PropsOps CosplaySite นั่นเองค่ะ
ครับผมอ่า
ร้อยสามเวทีแล้วนะคะสำหรับเป็นกรรมการตัดสินนั่นเองนะคะ
เยอะเยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวด Cosplay Contest ได้แก่
ใครครับ
แสดงความยินดีกับคุณ
คุณมาฮั่นจากตัวละครโลโคโบ
ค่ะจาก
โรโบโกะนะครับผม
โลโบโกะจากมีอาโลโบโกะนั่นเองค่ะ
จากเรื่องมีแอนโรโบโก
ชอบมาก น่ารักมากจนอย่างที่บอกพอเขามาแบบโชว์แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปดูเรื่องนี้เลยว่าเป็นยังไงนะคะ
คือคืออยากจะชมว่าเขาน่ารักมากนะครับแต่ก็ก็ก็น่าน่ารักน่ารักนะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวคล้องมาลัยสักนิดหนึ่งนะคะเออเดี๋ยวค่ะคุณกุ๊ก อุ้ยชอบอ่ะชอบคณะกรรมการเรามีเล่นมุกด้วยนะคะ
อืมก็
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอเคนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญคุณกุ๊กกิ๊กยังอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะคะคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านรวมไปถึงผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสี่รางวัลนะคะ ถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนเชิญนะคะคุณแป้งอีมิวนะคะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับ
น้องออนนี่นะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคณะกรรมการของเราอยู่ตรงกลางทั้งสามท่านนะคะเรียนเชิญคุณกุ๊กกิ๊กท่านนี้เลยค่ะ แล้วก็ center เลยนะคะ โอเคอ่ะคล้องไว้แล้วก็ที่เหลือมาได้เลยค่ะที่เหลือมาขยับมาใกล้ๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกัน
เห็น
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวกล้องไหนจะถ่ายนะคะ ขออนุญาตให้สัญญาณมือเลยนะคะ จะได้ภาพที่สวยงามนะคะ
ตรงนี้นะครับ
ด้านโน้นเลยนะคะ ขอเป็นกล้อง Official ของเราก่อนนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ชอบความ keep character ของเบลล่าเทคมากเลยอะ <laughs> พร้อมนะคะ กล้องไหนอีกคะ ให้สัญญาณมือได้เลยนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยนะครับตรงนี้
เออ เอาที่เหลือ อ๋อ ที่เหลือมาถ่ายด้านหน้าด้วยกันได้ค่ะ
อ๋อที่เหลือมา ตัวเล็กๆใครนั่งได้ก็ไปนั่งได้นะครับ
ตัวเล็กอยู่ด้านหน้าเลย ตัวเล็กอยู่ด้านหน้า ย่อๆนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่ได้รางวัลเดี๋ยวยืน ยืนกับด้านข้างของคณะกรรมการได้เลยนะคะเรียนเชิญคณะกรรมการตรงกลางเลยค่ะ เชิญคณะกรรมการได้เลยค่ะ โอเค ได้ไหมคะ โอเคนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว กล้องหลักเลยนะคะ ด้านนู้นบีบเข้ามานิดนึงนะคะ
ครับ
โอเค ขอสัญญาณมือด้วยนะคะกล้องไหน
อันนี้ขอข้างหลังขอเข้านิดนึงครับผม
เข้าอีกนิดนึง โอเคค่ะ ได้ไหมคะ
ครับได้ครับพร้อมครับ
พร้อมนะคะหนึ่ง
อันนี้นะครับ
สอง สาม ค่ะ
ครับนะครับหนึ่งสอง
แชร์
อีกหนึ่งครั้งนะคะ
สาม
หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ับ
ที่วันนี้ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลรางวัลล่วงแล้วค่ะนะคะขอบคุณนะคะ
รางวัลร่วง
คุณกุ๊กกิ๊กนะคะ คุณคมคุณชอนวิทยานะคะ เจ้าของเว็บไซต์ PropsOps CosplaySite นะคะ ขอบคุณคุณแป้งอีมิล Cosplayer นะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุณออนนี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดของเราทุกท่านด้วยค่ะ
อ่าแสดงความยินดีด้วยนะครับ
รวมรวม